สวัสดีครับ มากินข้าวกับบ่าวเบิร์ดคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อบ่าวเบิร์ดกินแซ่บกินนัวคือเก่าครับพี่น้องซุปบักเขือแซ่บๆใส่ปลาทูตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ บัดนี้ก็มี อันนี้คอหมูย่างเด้อซื้อมาแต่แมคโครมื้อนั้นเด้อ หน่อไม้ลวกมาแต่ตลาดซื้อสดๆมาลวกเอง อันนี้ก็ผักหลากหลายเนาะนี่มีแคบหมูพี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บ มาลุยกันเลยเด้อบาดนี้เด้อ อืม มึงมึง ซุปบักเขือซุปบักเขือแต่แซ่บบ่ อืมแซ่บดี ใส่ปลาทู มันหยาบหยาบพี่น้อง อืม บ้า คือกะเพราแซ่บโพดเนาะ ฝีมือหญิงลีคือเก่าแหละพี่น้อง อืม โอ้ หมูย่าง แซ่บแซ่บ อืม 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 แต่ซุปบักเขือมันก็แซ่บแล้วเนาะ ใส่ปลาทูมันมันก็สุดยอดแหละพี่น้องเอ้ยปลาดุกก็ทั้งแซ่บเด้อ อืม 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 บวบหมูเราแหละ อืม ปลาร้าหอมหอม ปลาร้ามาจากบ้านเนาะ อืม คำใหญ่ๆเลย อืม หน่อไม้ก็หวานหวาน ช่วงนี้หน่อไม้หลายเนาะ อืม อืม แซ่บคือเก่า หมูย่างหมูย่างคำใหญ่ๆพี่น้อง ไปหนึ่งสองสาม เข้าท่าขนาด อืม อืม ครับครับ อืมครับ ถือว่า <coughs> บอกว่ามาแซ่บดูเนาะ มันก็แซ่บอีหลีเด้ บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวจะเอาวิธีการเฮ็ดมาลงไว้ให้เนาะพี่น้อง หญิงลีดอกเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด จ้างแพงอยู่แม่ครัว เงินเดือนเบิดซุบาท <laughs> แซ่บๆ อืม ฟิน <coughs> เบิ่ง เนื้อปลาทูพี่น้องตัวยังไง ตัวนึงเป็นร้อยไม่ได้ปลาทูเนี่ย อืม อ๋อ สมมาภาคควรนะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าเลยเด้อครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อคันเบิ่งดีเบิ่งหยังก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันในเด้อสวัสดีครับ